สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม PK Ultimate Platinum Susie Junior Alexander Ashford Winter Soldier Super Duper Handsome Beautiful Companion นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น One Slot กันนะครับผม
มึงมีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่าเปลี่ยนชื่อเป็นกูนี่ <laughs> หลาด
เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่กับ One Slot Only นะครับ ไม่ใช่ Only ธรรมดาครับ แต่เป็น Only Fan นะครับ
พี เค เป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ ชื่อช่องชื่อว่า PK Handsome นะครับ
พี เค Handsome Only slash onlyfans dot com งานดี
ลำบากกู หาแมกนัมก่อน Desert Eagle
แมกนัมนี่แพงไหมครับ อร่อยไหมครับ โอ้
แท่งละหกสิบบาท
ไม่อร่อยเลยครับ ผมได้ ผมกินไม่ไม่เห็นอร่อยเลย
หมาไม่แดกเฮีย
อืม
ช่วยหมอก่อน ช่วยหมอก่อน
หมอใจเย็นนี่หมอ
ขอนวด ไอหมอช่วยโฉบหมอช่วยโฉบ
เอ
หมดกระสุนหมดกระสุนหมด
อ
อืม
กระสุน Hunter หมด
อืม มาดิ อย่าทำ carry กู
เออ
โอ้ยสถานการณ์ไม่ดีสถานการณ์ไม่ดี
โอ้ยหมอหมอหมอ
หมอโดนลุมหมอ หมอ
หมอโดนแก๊ง
หมอ หมอกูโดนเลย
carry ข้างหน้า โอ้ยพกบิดเอาชิบหายแล้ว
คนถือปืนมา
สถานการณ์ไม่สถานการณ์ไม่ดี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 
เฮ้ยวิดวิดวิด
ชิบหายแล้วทิ้งหมอกันหมดเลยเยี่ยหมอรอหมอก่อน
สถานการณ์ไม่ดี
รออยู่รออยู่รออยู่ หมออย่าเพิ่งมา
เออโอ้ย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 
หมอป้องกันตัวเอาหมอแตกเหรอ
ชิบหายแล้วหมอประตูประตูโอ้โหหมอแม่งเหลือแต่ยาไอ้สัส
ไอ้เครียด
ไอเราก็คิดว่า มันหมดขู่เลย
หมอหมออย่าเพิ่งมาหมอแม่งหมอแม่งเหลือแต่ยา
หมอไม่ตั้งใจเล่นแล้วอย่างนี้ อันนี้หมอไม่ตั้งใจเล่นเนาะ
หมอไม่เก่งเหมือนรอบที่แล้วเลยเฮีย กูรับงานเองไอ้สัตว์
ดูหมอฆ่าได้สองตัวเลยนุ้ย
ไม่นับไม่นับวิดตบป๊อปตายหาเลยชี้ยาเด้งมาอยู่ข้างหน้าตู้ประตู
เชียวเลยหมอรับไม่ได้
ไงมาร์คกูหล่อปะ
ไม่หล่อเท่าไหร่
กูหล่อปะ กูยืนทีโพสเลย หมอ หมอ
หมอกู เอ เอฟ เค ไปแล้วอยู่ให้เขาหน่อย
หมอไอหมอ
หมอหมอกูทำเอาอีกแล้ว
ไอ อ๋อตัวตัวไอ damage เข้าอย่าทำ เรียบร้อย
ไอ้เชี่ยหมอกูทำเอาอีกแล้ว
หมอ หมอกูไปแล้วหมอ
ข้ามเอาของแท้
หมอกูแตก
อย่านะมาร์ค
เฮ้อ
โอ้ยกูเสียว สัตว์เฮ้ย
นี่ดังปืนนี้เสียไปเยอะอึ้งทึ่งเสียว
ว่าคอมหมอมีปัญหาแล้วไอ้เหี้ย
หมอ
หมออุคามุยหมอเข้ามิติ
หมอ หมอเข้าวอร์ดไอ้เหี้ย
กูว่ามอสมึงเยอะแหละไอ้เฮียกูว่า
ไม่ได้เกี่ยวนะ
มันเป็นยังไงคุณมันคอมดับไหม
เออคอมไม่ตอบไปเลย เขาสมถานของเท
ไม่แบบ แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือแล้วประเด็นคือเป็นที่เซิร์ฟคุณมาเซิร์ฟเดียวได้ไหมอย่าเล่นเซิร์ฟอื่นมันเป็นเหี้ย
เล่นเซิร์ฟอื่นเล่นได้เข้าเซิร์ฟไอ้มาร์คแม่งคอมลี
ไอ้เหี้ยโดนดีดอ
โดนดีด้า
ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้
มึงพับจอเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ปรับ
เมื่อกี้กูโดนดึงขาไอ้สัตว์ เรียกเรียกแรมมาเก็บค่าแคสไม่เรียกแรมมา process แทน ซี พี ยู
ไอ้เหี้ยแรมคอมระเบิด
มึงเปลี่ยน
ผมปอน พี เค อเล็กซานเดอร์
กูกำลังเล่นมุกเลยเหี้ยจู่ๆคงมันไม่ตอบจบละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านชื่อครับจออ่านชื่อที่ชื่อที่ผมตั้งให้บอกเลย
โอ้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม PK Ultimate Platinum Susie Junior Alexander Ashford Winter Soldier Super Duper Handsome Beautiful Companion นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น One Slot กันนะครับผม
ไอ้เหี้ย
แค่นี้แหละ
เนี่ยเปิดคลิปให้แล้วอย่าอย่าไม่ต้องตัดทิ้งนะก็คือแบบใส่เข้ามาช่วงต้นแล้วค่อยตัดเริ่ม
ชื่อ
chapter หนึ่งใหม่
ชื่อ
โอเค
กูถามก่อนนะชื่อช่องหรือ
เออเอามาเพื่อความหา
เหี้ย ไม่ฮิวหน่อยเหรอสุดหล่อ
ชื่อ ชื่อช่องเรือเรียงความเรื่องแม่ไว้เฮีย
เอาแล้วหมอยาไม่มีเหรอยาไปไหนหมด
เอาหมอหมอยายา
นี่ยาอยู่กับนี่ไงพีเค
เนี่ย
ขอ
Ultimate
ยาหมอ
ยาหน่อย
Susie
เออหมอหยิบยาปืนพกไปไหนแล้วเอ้ยปืนพกหายเอาไม่เป็นไรเอาโชกุนมาก็ได้
โคเสียงหลง
โอ้ยช่วยหมอก่อนผีเป็นสิบเลย
หมอหมอหมอกู
หมอกูแตกแล้ว
หมอกูไปแล้วหมอกูไปแล้ว
หลังเข้าไอ้เฮียไม่มีใครดูหมอเลย
อ๋อ หมอกูโดนลุ พีเคเอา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 เฮ้ย
ไอ้ยันล้มสอง
โพง
แปลกแล้วแปลกแล้ว
เก้าสิบหกไอ้เฮีย
เอากล่องกล่องยาหมอหาย
เลือดจากแปดสิบ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้กูโดนกูโดนพีเคเล่นแล้ว
ก็ปืนพกวะปืนพกวะ กูไปหายาให้นี่ก่อน โอ้โหเฮีย
เก้าสิบหกอะคิดว่าไงนัดเดียวจอด มาสวัสดีหมอหมอหลังหมอ หมอกูใช้กิ๊กขวาเรื่อยๆ หมอกูอย่างตึงอะแค่นั้นแหละ เอาเข็มฉีดตูด
ไอ้หมอโดนดึง
หมอโดนหมอโดนหมอโดน
หมอโดนหมอโดน
หมอโดนดึงช่วยหมอดู
ผมก็เดินช้า โอ้ไม่นะโอ้ย hunter ไปอีก
อุ้ยเฮีย ป่าแม่ง
โอ้ย
ที่อะไรกับนี้อ่ะ
อุ้ยโอ้ยกูไม่มีของ
ช่วยหมอด้วย
ขยับไม่ได้
เออพีเคกูแตกพีเคกูแตก
ช่วยหมอ ช่วยหมอด้วย
หมอกูขาวดำแล้วเลย
หลัง หลังมาอีก สามตัว
โมก <laughs> ยิงมัน ยิงปืนพกไปกระจอกว่าเลยยิงไม่โดน
หมอแม่งตายแล้วไอ้เหี้ย
ไว้แรงหมอด้วย
หมอเหลือแต่ยา
เออ ไม่มีกล่องพยาบาลอยู่อ่ะ
กูกำลังว่ากูจะเดินไปหยิบยาก่อนแล้วค่อยเดินมาดึงให้มาร์ค โอ้โหหมอ เอ็ม หกสิบ หมอหมอทำไมหมอไม่หยิบวะ
ผมขาวดำแล้วอาจารย์
มานี่มานี่มานี่ นี่นี่ กู กูขโมยใบประกอบวิชาชีพไอ้มอนเอง
<laughs>
เอาไอ้เคียโยน เอ ดี อาร์ เข้ากู
เอาไปต่อชีวิตก่อน
นี่มันปืนที่ดีไอ้แม็กนัมนี่ไง
เนี่ยแมกนัมคาปูชิโน่
เฮ้ยเยี่ยม แต่เล่นเอง ดี อี เดี๋ยวกูเล่นเอง เออ จ็อกกี้ ขวามือ เออจังไหนล่ะเฮ้ย
หมอกูเกิดแล้วหมอกูเกิดแล้วแต่หมอไม่มีอะไรเลย
ช่วยหมอด้วย
หมอมีแต่ปืนพกไอ้เหี้ย
Boomer ข้างหลัง
ถอย อย่าไปอย่าไป
อุ้ยมี shotgun ให้หมอขอบคุณครับ
เอ้ย
Boomer
มีสไนให้นี่ละ
พี่หมอ
ติ๊กร้อย
โอเคหมอมี
สไนให้
อ่ะไม่
Molotov
hunter แล้ว
กลัว
หมอมี Molotov หมอมี Molotov เผื่อเจอแทงเผื่อเจอแทง
มีสไนให้ hunter แล้วเอาเลย Berserk นี่ คารานะสับตูดมิดเลย
ด้านหลัง
อุ้ยหมอโดนต่อย
กูก็โดนเหมือนกัน
หมอโดน Charger ต่อยดิ
อย่าบอกนะว่ากดอีเวนต์แล้ว
อย่าง
อย่าเด้ออย่าเด้อ
หมอหอกระดกยาเด้อ หมอถือ
หมอย
เอานะ
กดเลย
ถ้ามันจำเป็น
หมอ แล้วหมอมาอยู่จุดเดียวกันนะกูหมอมาอยู่เอ่อหลังมาร์กไป
ไปทางนั้นหรอ อ้าวมีคนตก
ผมผมกดนี่แล้วแม่งล่วงเฉยเลย กดเข้าไอเดนแล้วแม่งล่วง
<laughs>
บอดแม่งเดิน กูเครียดเลยช็อตเมื่อกี้
เอาอุ้ย
<laughs> อะไรจะยิงคอมมอนหมอก็เดินตัดตัวกู
หมอจะไปโฉบให้สักหน่อย
หมอวิ่งเข้าเป้า
Charger Charger
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดังปัง
ทางดับเพลิงช่วยชีวิต ให้โดนรถเฉยเลย ไม่ยิงทะลุไปโดนรถ
อ้าวชิบหายแล้ว หมอ หมอต้องรอด
ไหวไหมครับ
หมอต้องรอดหมอ
หมอ
หมอ
หมอล้มแล้ว
ผมขอโทษ ผมไม่ยิงวิทย์แม่งทะลุไปโดน
อู้
เอ้าเฮ้ยไม่
เผา
ยิงหมอ
โดนว่ะ
ยา
เลย
ดวงดีจังวะหมอกูดวงดีจัดอะ หมอกูไปพระวัดไหนวะ
ยิงไฟไม่โดน
เฮ้ยระเบิด
หัว
เอ้ย
อ่าหนุ่มเทสดี
เออ แทงแทงแทง
เฮ้ยนี่โอเยหยิบ molotov แล้วมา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 
หน้าร้านหน้าร้านหน้าร้านสรรพสินค้า
พาไปเลยถ้ามันจำเป็นกลุ่มเทสดีมา
อุ้ย
ปิดประตูไปเร็วกูอุ้ยไอ้เหี้ยเดินติดถังขยะพ่อมึง
มีคนทีโพส วนมาถ้ามันจำเป็นแต่ผมไปเคลียร์ทางข้างหน้าให้
เฮ้ย มีคนไม่เล่นตามโล
ปืนพกหาย
เอาปืนสู้ก่อนไอ้เหี้ย
ช่วยหมอด้วย
อุ้ยแม็กนัมมานี่มึงเจอกู เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
มีคนเปลี่ยนคลาสเหรอ
คนเปลี่ยนคลาสนะ
มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนก่อนมันต้องเปลี่ยนก่อนต้องสู้ก่อน
อู้โอ้โหสัตว์
โอ้ ไม่เหมือนพี่นัทนะพี่นัท
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
ยิงเข้าไปขับเลย
ลูกซองมันจะเป่าหูกูอยู่แล้ว
เปลี่ยนเลยหมอยังไม่เปลี่ยนคลาสเลยดูหมอมันก็จะเป็นหมอต่อไป
ลูกซองออโต้มันจะเป่าหูกู
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรได้แม็กนัมแล้ว พอดีอะ มึงจะระเบิดภูเขาเผากระท่อมมึงก็บอกกูด้วย
ไม่ใช่อะไรผมผมกลัวเกมเด้งไปเลยยิงปั๊มน้ำมัน
ทำไมล่ะ
อ้าวไม่รอ carry กูเลย
ไม่เป็นไร
ไปลอง hunter กูเลย
hunter กูเก่ง
ใช่
อุ้ยเหี้ยกูโยน
อ่า
อ้าว
โยน
แปลกๆอย่างนี้ไม่กินจุกจู
อ้าว อันนี้อะไรเนี่ยคืออะไร
โยนเกม
เมาอ๋อเมา
อันนี้คือโยนละอันนี้โยนละ
ไม่ได้เล็กโยนธรรมดานี่ขว้างเกมทิ้งแล้ว
โคตรโยนเลยเฮีย หมอหมอผมต้องการยาเม็ด
เอาไปเอาเลยข้างใน
โอ้ยสวย ว่าแต่ปูนกูหาย ปูน
หมอก็ยืนแบบ
ปูนหาย
นึกว่า Berserk อะไอ้เหี้ยยืนรอแบบยืนรอโบก common ไอ้เหี้ยหมอกูโหดจัดเลย
อุ้ยออโต้ปืนกูตก
เอากูแล้วกูจะโยนทำไมวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงโยนยาเข้ามือกูเฉย
อ่
ผม
โอ้เยี่ยม
า
ปัดไม่ได้กดไม่ได้จะกดให้
หวังดีชิบหายเลย โยนได้ถูกจังหวะมากแม็กนัมกำลังจะออกจากปลายปืน โยนยาเข้ามือไปปืนร่วงลงพื้น
ไอ้เหี้ยผมจะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมจะปัดซอมบี้นะแล้วพี่เดินมาพอดีอะปุ๊บ
ไม่แล้วปืนมึงหายไปไหนมีดมีดมึงหายไปไหน
ยังอยู่ยังอยู่พี่ยังอยู่
แกอยู่นู่นนะ แกอยู่หลังสุดเลย
กูเองอะ
เอา
ยิงคอมมอนอยู่
พี่ถอยมาพี่มาเร็วมาเร็ว
นี่มัน ทางคอมมอนเนี่ย
ไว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 
ตรงนี้นี่มีแมกนัมตรงนี้มีแมกนัม
โอ้ยมึง ใครมันเปิดประตูด้าน
เอา
อ่า
ล่างวะกูถามจริง
เอา
เอ้าไอเวนเอ้ย
เอา ทันไหมเนี่ย
ทัน
เฮ้ยทัน
เปิดประตูข้างล่างมาแล้วกูแบบกูไม่มีอย่างอื่นสู้เลยกูมีแต่กระสุนกับแม็กนัม
โอ้ยคอมมอนมาเต็มเลยช่วยหมอ
ไม่ต้องกดดิวกูดิ
ยืนซ้อน
ไม่ได้ยิวไม่ได้ยิว โฉบ พี่จก นี่ไง
ขา
เย็ดเท
ขาเดเบียคิด
่
นี่ไง หมอฆ่าจ็อกกี้
หมอกูอย่างตึงอ่ะ
เออช่วยหมอด้วยด้านหลัง
หมอกูแบบตึงจัดเลยอ่ะ
ให้ให้ม่อนเดินไปเอายาก่อนก็ได้แล้วค่อยลงท่อ
ตรงนู้นมี เอ ดี อาร์ ป่ะถ้าจำไม่ผิด
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ย
หมอกูร่วง
เออเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
อืม ข้างในเกิดแล้วอ่ะ
เปิดประตูเปิดประตูก่อนเลยแล้วให้ม่อนใช้ยาไปเลย
ไม่หมอต้องใช้ยาละหมอหน้าเทาละ
จะให้ช่วยต้องต้องพูดว่าไง
เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ
มึงรีบเปิด
อ่าต้องงี้ต้องงี้
ไอสัตว์เอ้ยรอบหน้ามึงเจอกู
โอ้ยกูตั้งใจเล่นละเข้าโซนเล่นละจะได้ไม่ตาย
หมอหมอ
โอเค
ไปหมอไป หมอลงไปเลย
อุ้ย
หมอ หมอ
หมอไม่มี
หมอหยิบของก่อน
เอา หมอไม่มี
หมอไม่เอา เอ ดี อาร์ ยัดเข้ามือ
กูเห็นหมอเมื่อกี้กูเห็นคนโดน
หมอ หมอ
คน Smoker โดน Smoker ดึงแล้วก็แบบ หมอยืน T-pose ดิ
ลงลงท่อมาเลยลงท่อมาเลย
ไอ้ยังหมอหมอจะ หมอจะโฉบผียังเป็นไงดีอ่ะ
เครียดเลย เครียดจนพูดไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ หมอหมอมีแมกนัมอยู่นี่
เป็นไรเดี๋ยวหมอเป็น
เครียดจนพูดไม่รู้เรื่องลิ้นพันไปหมด
ไปบอกอุ้ย
อ่า
เออสวย กูโดนลูกหลงใครก็ไม่รู้กูเลือดลดเลย
หมอช่วยอยู่หมอช่วยอยู่
ผมไหวผมไหว
แล้วผมยิงช่วยตอน Charger มันชาร์จมันโดน damage เป็นไฟ สี่หรือห้า damage
กูว่าอยู่กูโดน damage ใครว่าทำไมกูล้ม
เอ็ม วี พี ผมให้หมอครับ
ไอหมออะไรเฮียหมอมันเก่งจริง เย็ดเคคือแทงเกิดไว้เฮียคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีโมโลตอฟ
อ๋อ
แม่ง
ได้เดี๋ยวกูจัดให้
เอานะ
นักไสเวทอย่างกูจัดให้ได้อยู่แล้ว
แล้วมึงจะไปยังไงอะทีเนี้ย
เฮ้ยมันมาทั้งบน
จังไหน
มันมาทั้งบนมาจากชั้นสาม
โอ
ใช่
้
ใช่ส่วนมากมันชอบเกิดชั้นสาม
มาหลายชั้นพอดีครับ
ฝ่าออกไปได้
โอ้ยเฮีย
กูตาย
อุ้ยมาแล้ว
เอ้ยมันมาข้างหลังโอ้ยชิช่วยหมอด้วยอะ
พีเค
กูปาไฟแล้วมามาเคกูก่อนกูเดินไม่ได้
ชั้นสามก็เฮียแล้ว ดีพีเคกูดีวะ โดนจาปน
ทีโพสเอาเก
เรียบร้อย
กิจเลยหมอกูตีหมอกูโดน
เย้ย
ไอ้หันมาอีกทีแม่งแทงอยู่ข้างๆมันยืนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว ปืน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  ปืนอยู่ไหน
ยืนเป็นเพื่อนเลยแม่งเลย
ปืนปืนปืน ปืนอยู่นี่โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์ค
แม่งหันมาอีกทีแม่งอยู่ยืนข้างๆเป็นเพื่อนกูเลย
ยิงแทงก่อนนะ เดี๋ยวกูลงไปเยอะออโต้ก่อน มาแล้วมาแล้ว
แม่งลงมาทางลิฟต์มาดิ
เผาหมอได้สวยมากเมื่อกี้อุ้ยเรียบร้อย
โอ้ แม่งปลาตรงตัวเลยแม่งแม่งแบบ บางทีผมก็งงๆนะปลาหินในเซิร์ฟผมแม่งบางทีแม่งชอบไปปลาดัก
รอยิงเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยมันเดินมาถึงหน้าเซวิกตาย
ถึงหน้าเซฟปั๊บตายเลยเฮีย
บันเทิง บันเทิงจัดเลย
เออดี
ไอ้เหี้ย อะไรครับนี้
มาแล้วมาแล้วมาร์คมาแล้วมาแล้ว
แล้วหมออ่ะใครเผาหมอเมื่อกี้เผาได้สวยมาก
นี่ไง หมอเกิด
พีเครอเลย
เลย
ไม่ใช่กูอะ
นี่ตัวนี้ตายไปสองร้อยหก
หมอก่อน
กูไม่
สิบเอ็ดอ่ะ
เออ รู้ว่าหมอใกล้ตายแล้วก็เลยเผาศพหมอเลย
หิวไปแล้ว
หมอไม่มียานะหมอใช้ปืนไปก่อนแล้วกัน
หมอไม่ได้เรียนยิงปืนมาด้วย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอก็ยิงเดี๋ยวหมอก็ยิงเป็นเอง
ใบประกอบใช้ปืนไม่มี
ไม่มีใบปหกไอ้สัตว์
พวกมึงมีปืนพวกมึงมีปืนกันหมดยกเว้นกูไง
มัน
ให้ผมบ่นอะไรอะพี่
แปลกแปลก หมดมา
นี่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 ดาบสมุไรเดี๋ยวหมอใช้เอง เอาปืนเอาปืนกับหมอ
มามามา
นู่นนู่น
มีนี่ละ มีแม็กนัมละ
หมอจะเป็นไอ้นี่แล้ว
รอในห้องดีกว่าเลือดหน่อย
จะเป็นเสาหลักแล้วหมอ
อันนี้ไม่มีไม่มีเอ้ยมี เอ็ม หกสิบ หมอยิงปืนหมอยิงปืนใหญ่เป็นปะ
เฮ้ยนี่ไงยา เจอแล้ว
หมอยิงปืน
ไม่เป็นไม่เป็นหนักหนักเกินหมอหมอเป็นเสาหลักดีกว่า
เอาเหี้ย
ไม่เป็นเสาหลัก
อ้าว
กูกูจะโยนทำไม
โยนยาเข้าตัวอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้หมา
เมื่อกี้ผมกำลังสมองประมวลผลอะอะไรวะทำไมอะไรอะ
ตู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 
อยู่ๆก็ทีโพส
อะไรวะ
กูจะกินยาไอ้เหี้ยแม่งดูอยู่ก็เสือกโยนยาไว้ให้คนอื่นซะงั้น
เมื่อกี้กำลังถือปืนอยู่แบบกำลังอ่ะมาหนึ่งทำไมกูถือ
นี่ละเซ็ง
military ตก
ติวแล้วแบบปืนปืนใหญ่ผมแบบติวไม่ดู
หลังหลัง
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ่อออกออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย ถอยมาเลยถอยยาวเลย
มาดิ
กูรัด
นิสัยไม่ดีนะอย่างเงี้ย
เออมึงรอดจากเนื้อตีนกูก็พอแล้ว
เออ ยิงมันยิงมันหมอดู
ไอหมอหมอหมอหลังหลังหลังหมอ หมอหมอไม่เอาแต่สั่งเลย
โอ้ ขอโทษครับหมอกระสุนมันลั่น
มาร์คมาร์คดึงดึงไปดึงไปเดี๋ยวให้ออโต้ดึงเดี๋ยวให้ออโต้ดึงหมอต่อ
กระสุนมันลั่นครับ เมื่อกี้นี่เฉียวตูดไปเลยอ่ะ
เออ
กูก็จะตายไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยกู อุ้ยโอ้
โอ้
รีบ
มาร์ค
ยกูเกือบกูเกือบยิงกูกูเกือบยิงพีเค
ใจเย็น
มาหมอเรียนวิชาเสาหลักมา
โอ้ยชิวชาเสาหลัก เป็นไง
แล้วคือห้องก็ไม่อยู่นะมายืนมายืนอยู่
รีบมาแล้ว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 
เดี๋ยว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 หอดยังไม่หมดหอดยังไม่หมด
ตรงนี้ ห้องก็ไม่ไม่เข้าไปอยู่นะมายืนตรงนี้กัน
หมดแล้ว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 
นั่นน่ะดิไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้ย ห้องก็ไม่อยู่ <laughs> มายืนตรงนี้กัน
คอมมอนมันก็เกิดด้านหลัง
หมอหมอ
หมอหน้าเท้าแล้วหมอ
หมอหยิบแล้ว หมอไม่หยิบระเบิดหมอหยิบระเบิดแทนได้ไหม
เนี่ยหยิบให้แล้ว
เออระเบิดไปเออ Berserk กูเป็นชาวไร่ไปแล้วถือพลั่ว
เอา <laughs> ชาวอะไร
อยู่ชาวไร
ไอ้ขวานมีเยอะแยะไม่ถือไม่ถือคู่
มึงแต่ตัวนี่เลยเหี้ย
โคตรโคตรฮานะจังหวะที่
แม่งบอกแม่ง
จังหวะที่ออโต้กำลังจะกระดกยาแล้วโยนยาเข้ามือให้มาร์ค
กูจะกระดกยาไอ้เหี้ย
military แม่งปิว
เป็นเสาหลักดีกว่า
ไม่และอย่างไม่พี่และอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ผมก็แบบงง
แม่งแทนที่จะช่วยกูไอ้เหี้ยสั่งกูอย่างเดียวคุย
เอาก็หมอวิทยาตอนแรกอ่ะ
มึงมีบีลีคุยกูเห็นอยู่ไอ้ห่า
มัน มันหมอแม่งถือคาตานะยืนสั่งอยู่ข้างหลังแต่ไม่ฟันผี หมอหมอหลังหลัง
หมอดู
แล้วผมมันคือทำอะไรเนี่ยผมก็แบบสมองกำลังประมวลผลตื้อตื้อตื้ออ่ะ ผมกำลังงงอะอะไรวะทำไมอยู่พิวไม่เข้ามือ
หมอเผลอกดคลิกซ้ายค้างอ่ะและประเด็นคือมันไม่มีตุ่มให้สลับอ่ะต้องปล่อยคลิกซ้ายมาออกก็คือปาบายบงเลย
หมอหลังหมอระวัง
หลังเข้าหลังเข้า
อืมเหมาไม่ไหวแล้วหมอปลาเลยแล้วกัน
โอ้ยไปเลยไปเลย
หมอกูตีโพสแล้ว
เออหมอหมอทีโพส
ขอฟาร์มหน่อยขอฟาร์มหน่อย มีไปเหยจะเดินจะเดินอื่นแล้ว
ซอมบี้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดแค่นั้นแหละ
หมอ
เอาปืนไปก่อนเหี้ย
คติประจำเกมนี้
หมอเป๋แล้วหมอเป๋แล้ว
มันก็ มันก็ดูไอ้เหี้ยแต่ละมันก็ดูพวกกูด้วยไม่ใช่มึง
ปี
กูก็มีแขน
คนเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งหนึ่งสามคนเลย
กูโฉบอะไรเอ้ยช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วย
ตายหนึ่ง
เออตายไปซะไอ้เหี้ย
หมอหมอกูบินแล้ว
สโมกกี้พันเบคอน หลังเข้ายิงไม่โดน
โอเค
เป้าบางเมื่อกี้
หมอผิดอะไรวะก็หมอโดนทีโพสปัดมองไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวออโต้มึงใช้วิธีฮิวแบบรวบรัด
ไม่ตอบไม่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 เอา
มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
เฮ้ยมันต้องทำอ่ะไม่งั้นเรื่องมันจะได้น็อกเยอะขึ้น
มีลีกูหาย
มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
ไม่เคยเรียน
มีลีกูหาย
เข้าไปในห้องก่อนเข้าไปในห้องก่อน
วิชา ไม่เคยจบวิชาแพทย์มา
รูปต่อ
มึงไม่มีสิทธิ์เลือก
ประหยัดยาเทค คิวเองมันไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าหมอ
หมอบัฟให้เต็มที่เลยหมอ
ไม่ได้เราเราต้องถูกต้อง
มันทิ้ง
เลือดจะเพิ่มขึ้นสองเท่า
หมอหมอ
เอาเฮ้ยมีมีคนไม่ตามโลแล้ว
หมอหมอผมเหลืองหมอ
มีคนไม่ตามโลแล้ว
ไม่มีคนไม่เล่นตามโลนะ
กูเซกูเซเลยเมื่อกี้
ไป
ไอ้เหี้ยทุบโต๊ะทีกูคือกูเซเลยอ่ะ
หมอหิวเลยก็ได้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรอหมออยู่หน้าประตู
เอา
ไอ้ที่
นึก
หมอ
ทุบโต๊ะทีคือแบบกูเซเลย
ดึงขากูทำไมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่นึกว่านึกว่าซอมบี้นั่งอยู่ไม่นอนเลย
ไอไอหมอเหี้ย
เห็นไม่เหมือนกันเหรอวะ ไม่ช่วยหมอด้วยอันนี้ผีจริง มันมาบ้าน
โอ้โหแม่งมาเต็มเลยหมอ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 ถอยหมอ
พยายามอยู่
หมอเด็ดชัด
สถานการณ์ไม่ดี ยิงให้ยิงให้ยิงให้ถ้ามันจำเป็น
เอ้ย เอาดิล่ะ
Berserk กูกลายเป็น Doom ไปแล้วตอนนี้ ทุบโต๊ะทุบโต๊ะปุ๊บกูรั่วเลย ตุ๊บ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 
เป็นไหนยาก็เหลือเดี๋ยวหมอหิวดีกว่า
หมอ หมอจะทำอะไร
หิวก่อน เลือดโลมันความเร็วตก
แล้วหมอไม่มาทางนี้วะ
ขอไปเอายาเพิ่มก่อนแป๊บนึง ไอหมอมีปืนหมอได้ใช้ปืนแล้ว
ไอ้ชี้หมอเล่นปืนใหญ่
แล้วปืนเล่นปืนใหญ่เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ โดนคอมมอนบวกหมอไปเดี๋ยวอ่ะ ไปอยู่หมอมาอยู่แครี่ดีกว่า
double carry เลยอ่ะตอนนี้
จบแล้ว
โดนงอนไงโดนงอน
Berserk ไม่มีต่อไป
Berserk งอนงอนค้าอะไรนะ
Berserk งอนเพราะว่าจะประหยัดยา
ในปากเล่นแล้วตอนนี้บอกเลย ไม่ได้เล่นสักพักสกีดไม่ได้เลย อ่ะโอ้ยโอ้ยหมอผมขอโทษนึกว่าเป็นซอมบี้ หมอกูหมอเหมือนซอมบี้เลยเมื่อกี้ นึกว่าซอมบี้ปีนขึ้นมาแม่งเอ้ย
เฮ้ยหมอยังเจ็บเลย
ไอ้ชื่อหมอ
กูอยากรู้กูอยากรู้ว่าหมอมายืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะ
กูนึกว่า common กูว่ายิงตูดเลยเนี่ย
คือ หมอไปยืนหมอไปยืนใกล้ๆก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่า มาแล้วกูเป่าคาถา ทางไหนวะ
กูขำหนูก็ทุบโต๊ะอะไร
ทางหลังทางหลัง
กูยังขำค้างไม่หายเลย
อ่าหมอมาแล้วรอบนี้
หมอเอาเหรอ
ช่างแม่งกูเปิดอันตีเลย
เดทเคเปิด limit break เอาเกือบยิงหมอไอ้
อืมอืม
เดินมานึกว่าซอมบี้
อุ้ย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 หมอถอยหมอถอย
เปิดอันตี
คุณม่อนเดินมานึกว่าซอมบี้ถือ first aid ไอ้
Survivor
Boomer ขวามืออือ
ไอ้ last shot ผม
กูยิงเองไอ้ หมอเดี๋ยวหมอก็เจ็บตัวอีกหมอ
หนูนูนมีคนงอนอยู่นู่นคนเดียวนะไม่พูดอะไรเลย
ข้างข้างหลังมี common ประมาณสามสี่ตัวกำลังมาหาหมอ
กำลังมาหาหมอ คืออะไรวะ
เขาต้องการรักษาหรือเปล่า
ป่วยป่วย
กูรู้สึกแปลกๆว่ะ
คอมมอน
เดี๋ยวผมยิงเองวะ
สู้สู้สู้หมอเป็นกำลังใจให้
หมอ หมอโชคชะตาเล่นตลกชิบหายเลย โดนคนในทีมตัวเองยิง
ไม่ไว้ใจหมอขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ
นึกว่าซอมบี้ฮัลโหล
กลัวกลัวหมอกลัวหมอฮิวฮิวไม่ดีพอใช่ไหม
เสือกฉีดยาแล้วเข็มหักใส่แขนนี่
เออ
ขอโทษ
พูดมาแล้วก็โอ้โห เข็มหักในขึ้นมานี่โอ้โห
โอ้โหเหี้ยพยาธิแดก เป่าคาถาเป่าคาถา
อันติอันติอันติพีเค
ตีเลยเปิดตีเลยเออ
โอ ม
fireball เนี่ย fireball
ไฟอยู่
fireball
เบอร์เซิร์กงอนเนี่ยอยู่คนเดียวไม่คุยกับใครเลยอะดูดิ
มาดิปีนมา นี่ไงหมอโฉบไปสองทีแล้วก็หนี
หมอเรายิงหมออีกแล้วหมอ
นี่หมอหลบหินแบบดิจิตอล
หมออย่างโหดอ่ะหมอ
มาดิ
โคตรสุด นี่
อุ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้ยร้อนร้อน
ตาม damage ตาม damage คูณสองคูณสอง
ร้อน
นี่ไงหมอซ้ำหมอซ้ำหมอ toxic
เดี๋ยวเท่หมอก็ยังโหดไม่ใช่หมอก็ยังเอาอ่ะ
หมอ toxic หมอ toxic
หมอตึงไอ้เหี้ย หมอตึงกว่าบ็อกเซอร์กูอีกตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ย Smoker Smoker
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ข้างหลัง
ขอเป็นกำลังใจทีโพสให้
Berserk ก่อนครับ Berserk ก่อนเงียบไม่พูดทั้งเกมเลย PK ไปเคลียร์นะ PK ไปเคลียร์นะผมไม่เกี่ยวเนี่ยไม่ไปแล้ว Berserk กูไปแล้วแค่นั้นแหละ จบนี่ไปเคลียร์เอานะผมไม่รู้เรื่องนะ ทำ Berserk งอนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่โดยสตาร์ทด้วย
ของจริงจ้ะ